ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นักตบสาวชาวไทยในลีกญี่ปุ่นไม่หยุดพัฒนาตัวเองเดินหน้าคว้าปริญญาโทผ่านระบบออนไลน์แม้จะต้องใช้ชีวิตในต่างแดนเพื่อแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ยังคงไม่ละทิ้งเป้าหมายด้านการศึกษาโดยเลือกเรียนปริญญาโทผ่านระบบออนไลน์กับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตหรือ RBAC ซึ่งช่วยให้เธอสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาแม้จะอยู่ต่างประเทศแรงบันดาลใจจากนักกีฬาสู่คนรุ่นใหม่ไก่วิมลรัตน์คือภาพสะท้อนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในสนามแข่งขันหรือห้องเรียนออนไลน์เธอคือแรงบันดาลใจให้ผู้ที่เชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัดความคิดเห็นนี้บอกว่าสุดยอดเลยจ้าคนเก่งเป็นกำลังใจให้จ้าลูกสาวคนสวยดีแล้วดูแลตัวเองนะไม่มีใครรักเราเท่าตัวเองภาษาอังกฤษเอาให้เก่งแบบรุ่นพี่เลยนะพี่บิ๋มพี่บีมพี่ผู้หรือให้เก่งกว่ารุ่นพี่ไปเลยเด้อเก่งทั้งบูและบุญเลยนะน้องไก่จบป.โทแล้วมาลงสสได้เลยโดยไก่วิมลรัตนพันธ์ล่าสุดสังกัดสโมสรอารันมาเระยามากาตะในลีกญี่ปุ่น